สวัสดีค่ะ วันนี้พี่การมีเมนูอร่อยๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่การจะทำผัดมะเขือยาวค่ะเพื่อนๆ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องมาสับกระเทียมกันก่อนเลยค่ะ วันนี้พี่การใช้กระเทียมจีนนะคะ สับแล้วก็จะได้ประมาณสักสามช้อนโต๊ะ สับเสร็จสับเรียบร้อยถูกอกถูกใจได้ที่เราก็ใส่ถ้วยพักเอาไว้ก่อนค่ะ ประมาณนี้เนาะ เสร็จแล้วใส่ถ้วยพักเอาไว้ ต่อมาค่ะ วันนี้พี่การใช้เป็นพริกขี้หนูแดงจินดาเขียวแดงนะ อ่า ก็จะใช้สัก สามสี่ เม็ดนะ สลับสีกันไป ตกแต่งจะได้สวยงามนะคะ อ่า เราบุบแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆ อ่า ซอยเล็กๆน้อยๆ ใส่ถ้วยพักเอาไว้ ต่อมาค่ะ อ้าว มะเขือยาวนะคะ ใส่ เอ่อ เกลือป่นไปสักหนึ่งช้อนโต๊ะละลายน้ำนะ แล้วเราก็หั่นมะเขือยาวค่ะ หั่นเป็นแว่นๆนะคะ หนาก็สักประมาณเซนนึงค่ะ หั่นเสร็จแล้วเราก็แช่น้ำพักเอาไว้นะคะ อ่า จะได้ไม่ดำ เดี๋ยวพี่การจะเอามะเขือยาวเนี่ยไปลวกน้ำหนึ่งรอบนะคะ เวลาผัดจะจะได้ใช้เวลาผัดไม่นานค่ะ แช่น้ำเกลือไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาดูนะคะ เครื่องปรุงและก็วัตถุดิบนะคะ ที่พี่การได้จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว เพื่อไม่การเสียเวลาในการรับชมคลิปของเพื่อนๆแล้วก็มีสูตรและรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ มะเขือยาวก็ประมาณสักสามลูกโตๆนะคะ จะแช่น้ำเกลือไว้ก่อนนะคะ ต่อมาค่ะ หมูเนื้อแดงสับนะคะ สองร้อยกรัมค่ะ กุ้งแห้งแช่น้ำนะคะ ก็ประมาณสักร้อยกรัมค่ะ ตัวโตๆเป้งๆเลย กระเทียมนะคะ สามช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยนะคะ ใบโหระพาหนึ่งถ้วยเล็กๆค่ะ แล้วก็ใส่เต้าเจี้ยวนะคะ สองช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้พี่การใช้แต่เม็ดนะ แล้วก็ซอสปรุงรสฝาเขียวหนึ่งช้อนชา น้ำมันหอยสองช้อนโต๊ะนะคะ เพราะว่าเต้าเจี้ยวเขาเค็มอยู่แล้วเนาะ เราก็ตัดด้วยน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสหนึ่งช้อนชาค่ะ เครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบนะคะ สำหรับที่จะผัด อ๋อลืม อ่า พริกขี้หนูนะคะ สองสามเม็ดเขียวแดงของเรา อ่า เครื่องปรุงนะคะ แล้วก็วัตถุดิบสำหรับที่จะผัดมะเขือยาวของเราก็ครบเรียบร้อยนะคะ หม้อน้ำเราก็เดือดเรียบร้อยแล้ว จัดการเอามะเขือยาวของเราลงลวกเลยค่ะ ลวกพอนุ่มๆนะคะ แล้วเราก็ไปใส่ในน้ำเย็นค่ะ เดี๋ยวกดให้จมๆสักนิดนึง เวลาผัดเราจะได้ใช้เวลาผัดไม่นานนะคะ เพื่อนๆ ถ้าเราไม่ลวกก่อนจะใช้เวลาผัดนาน บางบ้านอาจจะเอาไปทอดกับน้ำมันก่อนก็ได้นะคะอันนี้แล้วก็แล้วแต่เลยค่ะ เราสามารถดัดแปลงได้ เอาที่เราชอบ แล้วก็ถนัดค่ะ นี่ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวพี่การจะเอาไปแช่น้ำ ต่อมาค่ะ เอากระทะตั้งไฟนะคะ ใส่น้ำมันลงไปสัก สองสาม ช้อนโต๊ะค่ะ พอน้ำมันร้อนได้ที่นะคะ เราก็เอากระเทียมที่เราสับไว้เมื่อครู่ลงผัดให้สุกหอมก่อนค่ะ นี่ใช้ไฟปานกลางก่อนนะคะอ่าอย่าใช้ไฟแรงให้กระเทียมหอมก่อน ผัดไปเรื่อยๆนะคะใจเย็นๆเดี๋ยวเราก็ใส่หมูสับค่ะ พอเหลืองถูกอกถูกใจได้ที่เราก็ใส่หมูสับลงผัดต่อได้เลยค่ะ นี่ก็ยีๆสักนิดสักหน่อยนะให้หมูเขาแตกตัวแล้วก็ใส่กุ้งแห้งแช่น้ำของเรา ตามด้วยเต้าเจี้ยวค่ะเต้าเจี้ยวเม็ดนะคะ ลงผัดให้สุกหอมเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะน่าทานไหมคะ เออเราจะทานกุ้งแห้งกับหมูสับเปล่าๆดีนะ <laughs> ต่อมาค่ะใส่เลยค่ะมะเขือยาวที่เราลวกไว้เมื่อครู่ค่ะ ผัดคลุกเข้าสักนิดสักหน่อยนะแล้วเดี๋ยวเราก็ใส่เครื่องปรุงค่ะ ใส่เลยค่ะนะคะซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ เพราะว่าเต้าเจี้ยวเขาเค็มแล้วเราจะใส่นิดเดียว ตามด้วยนะคะน้ำมันหอยค่ะ แล้วเราก็ใส่น้ำตาลทรายเพื่อตัดรสนะคะ จะออกเค็มๆหวานๆนิดๆนะคะอ่าแล้วก็ผงปรุงรสค่ะ จัดขั้นตอนนี้เราก็ผัดคลุกเคล้านะคะให้เครื่องปรุงเข้ากันนะคะกับวัตถุดิบ ตามด้วยค่ะอ่าพริกที่เราบุบไว้เมื่อครู่แล้วก็ใบโหระพา ขั้นตอนนี้เราก็ผัดคลุกเคล้าอีกสักหนึ่งรอบนะคะ ว้าวน่าทานไหมคะเพื่อนๆเสร็จสับเรียบร้อยนะคะ เราก็ใส่จานเสิร์ฟได้เลย เพื่อนๆก็ลองชิมดูก่อนก็ได้ค่ะในเวลาผัดนะคะ สามารถเพิ่มเติมเครื่องปรุงได้หรือลดปริมาณได้แล้วแต่ชอบเลยค่ะ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วค่ะ มะเขือยาวผัดของพี่การ น่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะยามว่างอย่าลืมไปลองทำดูนะคะสวัสดีค่ะ